จับไปดึงไปนะครับ เราก็บดไปเรื่อยแล้วแต่ว่าเราจะเอาละเอียดเท่าไหร่นะครับออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับเราก็จะได้น้ำจิ้มแบบนี้แบบอร่อยๆแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ วันนี้ก็จะมาทำน้ำจิ้มนะครับท่านผู้ชมครับเป็นน้ำจิ้มแล้วก็ได้สั่งเครื่องปั่นเครื่องบดแบบมือมาครับถูกมากครับท่านผู้ชมครับถูกมากๆเลยผมสั่งมาในราคาที่43 บาท บวกค่าขนส่งอีก29 บาท รวมเป็น72 บาทนะครับ นี่ครับลักษณะหน้าตากล่องก็เป็นแบบนี้นะครับเครื่องปั่นเครื่องบดด้วยมือนะครับใช้มือดึงนี่ครับกล่องก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ mini food chopper นะครับนี่ครับ ข้างนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมสั่งมาจากทาง Lazada นะครับถูกมากๆครับเดี๋ยวเราจะไปแกะพร้อมกันเลยนะครับนี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับไปแกะพร้อมกันแล้วก็มาทดสอบพร้อมกันมาลองดูพร้อมกันครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมครับ มะนาวน้ำปลามีนะครับเราจะไปทดสอบพร้อมกันเลยครับอ่ะไปดูกันก่อนนะครับ ครับแกะออกมาแล้วครับเอากล่องออกไปก่อนครับในกล่องไม่มีอะไรครับ นี่ครับหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเอากล้องซูมไหม นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของเขาตัวนี้ก็จะเป็นที่ดึงนะครับเป็นที่ดึงเครื่องปั่นนะครับ ครับดึงแบบนี้นะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็นถ้วยรองนะครับเป็นถ้วยรองแล้วข้างในก็จะมี ใบมีดนะครับเราไปแกะดูนะครับ แกะดูแล้วก็เขาจะมีล็อกตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับมีล็อกตรงนี้เราก็หมุนนะครับหมุนตับนี่ครับดูลักษณะหมุนตับออกไป ถ้วยปั่นก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่ครับออกมาแล้วนะครับลักษณะของถ้วยปั่นครับ ออกมาเป็นแบบนี้ นี่ครับใบมีดของเขาถอดได้ครับท่านผู้ชมครับใบมีดถอดได้นะครับ ใบมีดนี้ถอดได้ เวลาเราทำความสะอาดก็เอาไปล้างได้นะครับเขาก็จะมี สลักใส่ตรงนี้นะครับสลักใส่ตรงนี้ก็จะทำให้เราใส่ง่ายครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สลักใส่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเราก็เอาใบมีดใส่ลงไปเลยนะครับแบบนี้ครับถอดง่ายทำความสะอาดได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบพร้อมกันเลยนะครับว่า วิธีปั่นวิธีทำเป็นยังไงนะครับเพราะว่าราคาถูกครับท่านผู้ชมจึงมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ43 บาทบวกค่าขนส่งอีก29รวม72 บาทครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเวลาถอดนะครับเราก็ถอดเขาจะมีสลักแบบนี้นะครับเราก็ถอดถ้วยออกมาครับกึ๊บนะครับกึ๊บออกมาแบบนี้นะครับกึ๊บออกมาแบบนี้เราก็วางถ้วยลงครับท่านผู้ชม นี่ครับวางถ้วยลงใบมีดก็อยู่เหมือนเดิมนะครับพริกแด้ขี้หนูสวนกับกระเทียมครับเราจะทำน้ำจิ้มสักหนึ่งถ้วยประมาณนี้นะครับเราก็เทลงไปครับเทลงตรงนี้เลยนะครับเทลงที่ใบมีดนะครับเพราะว่าเวลาเราเทลงตรงนี้ สลักเขาก็จะไม่ ใส่ไม่ได้นะครับเราเทลงตรงนี้แล้วครับนี่ครับเทลงไปครับนี่ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะบดไม่ได้นะครับนี่ครับ ใส่ถ้วยลงไปให้ตรงร่องนะครับ นี่ครับตรงร่องแล้วเราก็หมุนกลับลงไปครับ นี่ครับเขาพร้อมที่จะปั่นแล้วนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับพร้อมที่จะปั่นพร้อมที่จะ ทำงานแล้วครับพร้อมจะดึงครับนี่ครับเราจะดึงแล้วครับนี่ครับเขาก็ปั่นแล้วครับ นี่ครับเขาก็ปั่นไปแล้วนะครับนี่ครับเราก็ดึงไปดึงมานะครับนี่ครับ ดึงไปแล้วครับดึงไปเลยนี่ครับจับดึงไปนี่ครับ ปั่นแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับสลับด้านก็ได้นะครับนี่ครับสลับด้านเราก็ดึงไปครับ ดึงไปนะครับดึงไปเรื่อยๆครับ เราจะทำน้ำจิ้ม นี่ครับดึงไปดึงไปดึงไป นี่ครับเขาก็จะละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ทดโอ้ง่ายมากครับท่านผู้ชมครับเราไปดูครับแป๊บเดียวครับผลงาน นี่ครับยังไม่ละเอียดพอนะครับไม่ละเอียดพอเราก็ดึงไปอีกครับอาจจะดึงแบบนี้ก็ได้ครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับนี่ครับ เราก็ทำงานได้นี่ครับ ดึงไปครับ จับไปดึงไปนี่ครับเราก็บดไปเรื่อยแล้วแต่ว่าเราจะเอาละเอียดเท่าไหร่นะครับ เราจะเอาบดละเอียดเท่าไหร่ตัดละเอียดเท่าไหร่นะครับ เอาละเอียดไหมนี่ครับ พอดีพอดีเลยนะครับหรือว่าจะเอาละเอียดมากกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เราจะแบบนี้ก็ได้ครับจะแบบไหนก็ได้ครับหรือว่าจะวางลงก็ได้ครับ จะวางลงแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วกดไว้ กดไว้ดึงได้นะครับนี่ครับ ก็ดึงไปครับ นี่ครับดึงไป แล้วแต่ว่าเราจะเอาละเอียดเท่าไหร่เราจะบดละเอียดเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มมะนาว พริกมะนาวนะครับ แบบแซ่บๆนะครับ ด้วยเครื่องปั่นแบบใช้มือราคา43 บาทรวมค่าขนส่ง29 บาท72 บาทครับโอ้สะดวกมากครับเวลาเราออกนอกพื้นที่ครับ เราไปเที่ยวไปไหนจะทำน้ำจิ้มสักถ้วยครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับสะดวกครับท่านผู้ชมเอาปล่อยครับ เป็นไงบ้างครับเรามาดู นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเราจะถอดดูแล้วครับเอาเคาะลงก่อน เอาเคาะลงไปก่อนนะครับถอดดูครับเป็นยังไงบ้างครับน้ำจิ้มของเรา เอาออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับดูกันชัดๆนะครับ เราได้น้ำจิ้มมะนาวมาแล้วครับเอา ใส่ถ้วยครับใส่ถ้วยใส่ถ้วย ใส่ถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับ ไปดูผลงานครับ เอาช้อน ออกมาครับนี่ครับ สะดวกมากครับท่านผู้ชมใช้เดินทางนะครับเวลาเราเดินทางไปที่อื่นที่ไกลนะครับแล้วก็ พกติดไปด้วยนะครับใส่รถไปด้วยครับถึงเวลาเราจะทำน้ำจิ้มครับสะดวกมากครับนี่ครับ ละเอียดมากครับ หลังจากนี้เราก็นำไปล้างได้นะครับนำไปล้างได้เลยนะครับ สะดวกมากสะดวกมากครับเอามะนาวลงไปครับมะนาวลงไป มะนาวลงไปครับอ้าว มะนาวหนึ่งจิบพอดี เอาน้ำปลาลงไปครับ เอาน้ำปลาลงไปเอา น้ำปลาลงไปครับ อ้าว น้ำจิ้มมะนาวน้ำจิ้มน้ำปลานี่ครับ คนครับคน นะครับเราก็จะได้น้ำจิ้ม มาหนึ่งถ้วยแบบง่ายๆครับด้วยเครื่องปั่น แบบใช้มือครับท่านผู้ชมเครื่องปั่นแบบใช้มือตัวนี้นะครับถึงเวลาเสร็จแล้วเราก็เอาใบมีดนี่ไปล้างได้นะครับใบมีดนี้ก็ถอดไปล้างได้แล้วก็ทำความสะอาดล้างได้เลยนะครับ ที่เหลือตรงนี้เราก็เอามาได้นะครับ ที่ข้างบนลงมาให้หมดได้เลยนะครับ ครับแนะนำท่านผู้ชมนะครับถ้าใครอยากจะ ซื้อ อยากจะหามาใช้สักตัวนะครับเพราะว่าผมสั่งมาจาก Lazada ครับ ที่มาแนะนำที่มาบอกต่อก็เพราะว่าถูกมากครับแล้วก็สะดวกด้วยครับ เราเดินทางเราไม่มีครกตำเราไม่มีอะไรบดครับก็ใช้เครื่องบดเครื่องปั่นแบบมือแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ใช้สะดวกดีนะครับเขาดึงแบบมือครับนี่ครับ ดึงในการทำงานในการปั่นนะครับนี่ครับดึงสะดวกมากๆนะครับ หาซื้อดูนะครับหาซื้อดูหาซื้อมาใช้นะครับพกติดรถไว้เวลาเราไปเที่ยวเวลาเราไปนอกบ้านนะครับจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด สักถ้วยง่ายๆแบบนี้นะครับใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีได้นะครับเราก็จะได้น้ำจิ้มแบบนี้แบบอร่อยๆแล้วนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ก็เจอกันคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ